ยอดเลยอ่ะ พี่น้อง เก็บยาครับ สมุนไพร นี่ มะระขี้นกครับพี่น้อง ขมๆ เด้อ ยอดแซ่บๆ กินกับน้ำพริกครับพี่น้อง สุดยอดครับ ยา คุณนะครับ แม่ผมกินของสูงครับ คุณนะ แหย่ไข่มดแดงกับหลานสองคน คุณนะ คักแท้ ของแซ่บ มดกะกัด ไป ได้บ่บัดนี้
ได้
คุณนะ โอ้ คักแท้ หาของหากินยากครับ คุณนะ ของสูง นี่ไข่มดแดง เออ นี่ครับ วิถีชาวบ้านบ้านนอก ชิวๆ พี่น้อง อาหารตามฤดูกาล ไข่มดแดง คุณนะ เออ <laughs> คักแท้ เอา จัดไป เพิ่นมักแหย่ครับพี่น้องนะ เออ ฮังใหญ่กว่าเก่าอีกทั้งๆ โอ้ หล่น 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 โอ้ หล่นหลายแท้วะพี่น้อง ไปเบิ่งใต้ครับ มันหล่น โคบโคบโคบลงมาเลย พี่ สุดยอด โอ้ หล่น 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 เอา แหย่ไป คักขนาดครับ ไข่มดแดง
ไม่ได้กินตั้งแต่วันอาทิตย์แล้ว กินวันอาทิตย์ก็นัดยาว
ยอดเลยอ่ะ โอ้ สุดยอดพี่น้องพี่ ไข่ครับ นี่ฝีมือแม่ผม สุดยอด นี่ไข่ล้วนๆ ของแพงหากินยากครับพี่น้อง ไข่มดแดง พุ้นนะ เบิ่งฝีมือครับ พุ้นนะ คักแท้ๆ ในนาเจ้าของนี่แหละครับพี่น้อง พี่ ต้นหยังเนาะ ต้นพอกบ่
ดูใกล้ๆ หน่อยไม่ได้
ต้นตะไคร้ โอ้ โอ้ย มันกัด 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 พุ้นนะ พุ้นนะ จากทีมงานครับ พุ้นนะ ทีมงานยา ทีมงานยาย หลาน เหลนโหลนหลาน <laughs> โอ้ ได้หลายพี่น้อง ไข่งามแท้ หาหยังแกงใส่เนาะ เอา ฝาดเต้ ลองฝาดเต้
ถอย ถอยมา ถอย
ถอยเร็ว ถอยเร็ว
ถอยเร็ว โอ้
เอา บึ๊บ เดี๋ยวจะไปตรงนู้นหมดลูก ถอยมา คุณนะครับ ฝีมือขนาด สุดยอด ของหากินยากครับ แพง โอ้ โลละ 500 แผนกเก็บอุปกรณ์ ซอยยาย หลาน มิดฟิลด์กับไก่โต้ง พู้นนะ โอ้โห แน่นอนแท้ ไป แบกแนวสอนมดแดงครับ โอ้ย <laughs> มดกัด มดกัดยาย โอ้ คักแท้